พ้ออีกแล้วพี่น้อง ฝนสะ ฝนสะเพิ่น นี่ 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 เสร็จแล้วอีก นี่ เห็นอยู่พี่น้อง เอากัน โอ้ย มันเป็นสะออนแท้ เสร็จแล้ว เบิ่งใส่กันพี่น้อง เบิ่งใส่กัน ฝนสะ เพิ่นบ่เห็นพี่น้อง เพิ่นย่างกาย ผู้เพิ่นมาก่อนนะ ใส่ถุง หาพี่น้อง หา หาซอยยายหน่อยเนี่ย นี่ นี่ หน่อย นี่ เอามือเคลียร์ได้บัดพี่น้อง เบิดแล้วบ่ อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง พู้นน่ะ เดี๋ยวสิพาเคลียร์